สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับ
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 OverclockZoneTV นะครับ อยู่กับช่วงของ News Update
ครับ
นะครับ IT News สรุปข่าวประจำสัปดาห์
ฮะ ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
เอ่
ชายหาด
ป่าตอง
ปาปัวนิวกินี
อืม
คือเราก็ไม่อาจทราบได้นะฮะว่าเขาจะใส่อะไรให้เราข้างหลัง
อ๋อ
ใช่
อุ้ย แต่เขามี CG อยู่แล้วข้างหลังแน่นอน
เราอาจจะล่องลอยอยู่ในอวกาศ
ใช่
อืม
หรืออาจจะอยู่ในตอน
คือ
Legacy
ครับ
ครับ
หรืออาจจะอยู่ในแผงวงจรอะไรสักอย่าง
วันนี้อาจจะไม่คุ้นกับฉากเราเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่ม
ครับ อ่า
CG เพิ่มเข้ามานะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เราถ่ายรูปติดบัตรกันไป
เราลองดูนะฮะก็ถ้าใครชอบก็บอกกันเข้ามาได้
ครับ นะฮะ
ครับ
ครับ
นะครับ
นะครับ ก็อาจจะได้ production เหมือนกับ โอ้โห ยักษ์ใหญ่อะฮอลลีวูดอะนะฮะ
ครับ ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
เอาละ
หรืออาจจะเป็นสีฟ้าโล่ง
อืม
ข้างบนมีหลอดไฟ
<laughs> อ่ะนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ฮะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มาเล่าข่าวกันเลยดีกว่า
เอาเลยครับ
นะฮะ
นะครับเอาเลยนะ
เนี่ยมีการเอาเลยครับ
ครับ
คือ
แล้วก็เอาเลยครับไปทางนู้นก่อนนะ
ถ้าสะกิดมาอย่างเงี้ย <coughs> คงใช่เลยล่ะนะฮะ อ่ะมาที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของ
ฮะ
สาวกเกมที่ชอบเล่นเกมกับโน้ตบุ๊กเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโน้ตบุ๊กที่เป็นซีรีส์
ครับผม อ่าอ่า
gaming เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็ความแรงเนี่ยมันไม่แพ้กับเครื่อง
ใช่
PC เลย
พีซีเลยตอนนี้
ครับผม
ใช่นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราเอามารีวิวให้ดูเรื่อยๆ นั่นก็คือ MSI นั่นเอง
อืม โอ้โห
นะครับเขาออกมาเปิดตัวโน้ตบุ๊กตัว GT80 Titan
อืม
ความพิเศษของมันเนี่ยคืออันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะ
ครับ
คือคีย์บอร์ดของเขา
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
คือก่อนหน้านี้โน้ตบุ๊กที่เป็นซีรีส์ gaming อ่ะของทาง MSI เนี่ย
ฮะ
คีย์บอร์ดจะเป็น Steel Series
อ่าใช่
เป็นแบบ Chiclet Keyboard
ครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับความพิเศษของมันเนี่ยคีย์บอร์ดที่เขาจะใช้เป็นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical Keyboard
อ่า
นะฮะ
ก็คือใช้ปุ่ม Cherry MX Brown เข้ามาอยู่
โอ้โห
ในตัว โน้ตบุ๊กตัวนั้น
ครับ
จิ๊ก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 ดังกันเลยล่ะทีเนี้ย
อื
เพราะว่าคนเล่นเกมเนี่ย
ม
Mechanical Keyboard เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดี
มันสู้มือมันสู้มือ
มันสู้มือนะฮะ
สู้มือเอ๊ยยังไง
ๆสองยุค
อื
<laughs> ทีนี้เนี่ยในส่วน
ม
ตุบตุบตุบ
ของ trackpad
ครับ
นะครับหรือ touchpad เนี่ยมันก็จะ move ไปอยู่ตรงส่วนของที่เป็น
นำแพด
numpad นะฮะเพราะว่าตัว numpad เนี่ยอยู่
numpad นี่
ด้านขวา
ดีกว่าตาม pad ยังไง
คีย์บอร์ดตัวเล็ก ก็ num จะอยู่ข้างหน้า
มันจะไปก่อนไง
ไปก่อนถึงก่อน
ใช่
นะฮะ
โอ้
ยังมาได้นะเนี่ย
โอ้ยมุกอย่างนี้กล้าเล่นนะ
ต้องล้ำลึกล้ำลึกอะ
ครับนะครับ
ล้ำลึกลึกเลย
ฮะ ทีนี้เรื่องของสเปคเขายังไม่เปิดเผยเพราะว่าไฮไลท์ของเขาก็คือใช้คีย์บอร์ดตัวที่เป็นMechanical Keyboard นะครับแล้วก็
ครับ
ฮะ
คาดว่าเป็นจากทาง Steel Series เช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับก็ต้องรอดูเร็วๆนี้นะครับน่าจะออกมาให้เห็นกัน แล้วก็มาที่เราแน่นอน
อ่า
ครับอ่ะ
ข่าวต่อไปครับผมเป็นข่าวดีของทาง Google ครับ Nexus 6 สมาร์ทโฟนซีรีส์ Nexus รุ่นล่าสุดฮะ
ครับ
ที่ผลิตโดย Motorola นั่นเอง
ฮะ
ยอดจองเครื่องในอเมริกาครับหมดอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาทีเท่านั้น
โอ้โห
โดย Nexus 6 เนี่ยถูกเปิดตัวเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
โดยจะมาพร้อมกับ Android 5.0 Lollipop
ครับ
รีบปรับ
ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากครับในตอนนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่จะถูกจองหมดอย่างรวดเร็ว
ฮะฮะ อืม
ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 21,000 บาท
อืม
ถือว่าแพงกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมา
ใช่ใช่
และยังมีข่าวมาว่าการเปิดจองในประเทศอังกฤษและเนเธอร์แลนด์เนี่ยถูกเลื่อนออกไปฮะ
อืม
จากวันที่ 3 พฤศจิกายนเป็น 18 พฤศจิกายน
อืม
คาดว่าสาเหตุการเลื่อนครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับปริมาณสินค้าที่ถูกจองจนหมดในอเมริกานั่นเองครับ
โอ้โหตัว Nexus เนี่ยมันเป็น Pure Google Pure Android Pure Android นะครับเป็นเครื่องที่
ครับ เพียว Android
Google เขาทำออกมานะครับก็ค่อนข้างใช้งานค่อนข้างที่จะโอเค
นะ ใช่
นะครับแล้วก็รวมไปถึงสเปคเนี่ยโอ้โหอยู่ในระดับท็อปเลยแต่ว่า
ท็อปเลยอ่ะ
ถึงแม้ว่าราคามันจะค่อนข้างโดดจากตัวก่อนๆไปมากเพราะว่าตัวก่อนๆเนี่ยถ้าตีราคาในบ้านเราหมื่นกว่าบาทเองหมื่นกลางๆ16,000
เป็นกลางๆใช่ใช่ใช่
17,000อย่างเงี้ยตอนนี้มันกระโดดไป20,000กว่าแต่แลกด้วยสเปค
ครับ คุ้มอ่ะ
ที่ได้มาเนี่ยเทียบกับเรือธงตัวแบรนด์ใหญ่ๆอื่นๆเนี่ย ก็ยังถูกกว่านะผมว่า
ใช่ใช่
อืม
Nexus แล้วนะ
ใช่ Nexus ขยันซอย
แล้ว Pure Android กับ
ครับ
Android ปกติมันต่างยังไง
ก็ Android ที่ไปลงแบรนด์ใหญ่ๆยกตัวอย่างเหมือน Samsung หรือ แบรนด์อื่นๆยี่ห้ออื่นๆมันก็จะถูกดัดแปลงใส่พวก
อืม
ความเป็นซัมซุง
ใช
อืม่
อ๋อ
แต่ Pure Android หรือ Pure Google เนี่ย
ไม่เติมเลย
ไม่เติมเลยก็คือ
เหมือน Windows Mo กับ Windows แท้
ใช่
100%
ใช่ใช่ใช่มันก็จะใช้งานได้
อืม ครับ
เสถียรทำมือยิ่งขึ้น
เสถียรธรรม
อย่าคิดว่าผมแกล้งถามนะฮะ
ครับ
อันนี้โง่จริงครับ
ไม่รู้จริง
อ่ะ
อ่ะ มาทางนี้แล้ว จริงๆแล้ววันนี้
<laughs> คงต้องใช่แล้วล่ะ
ๆเหมือนวิ่งผลัดอ่ะเหมือนวิ่งผลัดอ่ะ
เอาแปะกันไป
<laughs> ครับ
จริงๆว่าจะโยนไม้ผัดทิ้งซะหน่อยวันนี้กะว่าให้ขอลาได้ไหม
ฮะ
นะฮะไม่เป็นไรครับต้องมาครับไม่งั้นเงินเดือนเราจะหายไปนะครับ
ครับ
อ่ะสืบเนื่องต่อจากเรื่องของ Android นะครับเราก็มากันที่เรื่องนี้กันบ้างฮะ
ฮะ
ฮะ
ครับ
หลังจากที่มีข่าวเมื่อสักต้นปีได้
ครับ
อืม
นะฮะว่ามีการฮุบซื้อ นะครับเป็นการฮุบซื้อ Motorola ของ Lenovo
อ่าอ่าอ่า
สัปดาห์ที่แล้วเราก็แซวๆกันอยู่
อ่าอ่า
ใช่
ใช่
นะฮะ
ว่าข่าวลือหรือข่าวจริง
ข่าวลือข่าวจริงนะ
แต่ตอน
ตอนเนี้ย
ฮะเป็นเรื่องจริงแล้วครับ
นี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ ฮะ
เรื่องจริงเป๊ะๆนะครับ Lenovo ซื้อกิจการ Motorola เรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
เรียบร้อ
นะครับจึงทำให้
ย
Motorola เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ Lenovo
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่การรวมนะเป็นการที่เหมือน
ครับ
Lenovo เป
เป็น็
นหัวหน้าครอบครัวอีกทีนึง
เหมือนเราครัวแยกอีกที
นะครับแล้ว
อืม
Motorola เป็นลูกก็คือ
อืม
Moto ก็ยังสามารถทำอะไรในส่วนของ Moto ได้ปกติ
อืม
อืม
ก็คือมีลายผลิตมีแบรนด์มี
ทุกอย่างเหมือนเดิม
ลิขสิทธิ์ของ Moto เหมือนเดิม
อืม
ใช่
นะฮะแต่ Lenovo เข้ามาเหมือนว่าเป็นบล็อกผู้บริหารข้างบนอีกทีหนึ่ง
อยู่ภายใต้อำนาจอ่ะ
อืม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 
ใช่ครับอยู่ภายใต้อำนาจ
อ
ใช
นะ
ืม
่
เขาบอกว่าเขาจะตีนะครับทำโทรศัพท์เพื่อจะตีเบอร์1เบอร์2อยู่
ตีให้ตัวลายเลย
โอ้
ฮะ
แล้วผมก็อดคิดไม่ได้ว่าเบอร์1เบอร์2คือ
โห
Samsung Apple
อืม
ใช่
ผมก็งงว่าถ้าเกิดโมโตจะตีนี่ต้องเอาเรื่องพอสมควรนะ
ใช่ไม่ง่ายไม่ง่าย
ต้องใช้ปืนอย่างเดียวอ่ะ
ต้องใช่ฮะตีไม่แตกนี้ต้องยิงอย่างเดียว
ครับ
นะครับ
ฮะ
ในเรื่องของสิทธิบัตรครับนะฮะทางมิสเตอร์แลร์รี่เพจเขาเป็น
ครับ
CEO ของ Google
ซีกันเนี่ย
นะครับ
ลาลีเพจ
แลร์รี่เพจเนี่ยเขาก็เป็นฝั่งคนขายเนาะเขาก็มั่นใจว่า สิทธิบัตรอะไรที่มีกับโมโตเนี่ย
ฮะ
นะครับโมโตก็ยังได้ไปอยู่
อ่า
อืม
ที่เป็นของโมโตเลยเนี่ยได้ไปประมาณ 2,000 กว่ารายการ
อืมอืมอืม
ครับ
ที่ยังเป็นของ Google เองอยู่ก็ยังมีอยู่แต่ว่าโมโต
อืม
อืม
ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้
อืม
นะฮะนี่ครับคือเรื่องราวของ Lenovo ซื้อ
ครับ
Motorola
ฮะ
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วเราข่าวลือ
อันนี้เรื่อง
นะครับจ
อืมมันเป็นข่าวลือ
จริงละ
ริงๆข่าวลืออันที่แล้วเนี่ย มันออกมาหลังจาก Lenovo
ครับ
ก่อนหน้าที่จะข่าวลือสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงLenovo จะซื้อ BlackBerry
แบล็คเบอร์รี่
แต่ว่าอันเนี้ย Lenovo ซื้อ Motorola เนี่ยมันลือมาก่อนหน้าที่จะซื้อ BlackBerry
อืม
ผมว่าถ้ามันเป็นจริงตอนเนี้ยไม่เป็นจริงคือตอนเนี้ย Lenovo มันเข้าซื้อ
มันเป็นจริงไปแล้วล่ะ
Motorola เป็นจริงแล้ว
ใช่
ข่าวที่
จะซื้อแบล็คเบอร์รี่
Lenovo จะซื้อ BlackBerry เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะซื้อน่าอาจจะเป็นไปได้นะ
อ่ะอ่ะ อืมเพราะว่าเอาแล้วอ่ะ
มีตังค์แล้วอ่ะ
หน้ามืดแล้วอ่ะ
มีตังค์แล้ว แต่ก็ไม่แน่ซื้อแล้วก็มีแล้วก็ไม่อยากมีแล้ว
อ่าก็แล้วแต่ก็ต้องดูกันต่อไป
ใช่
ครับ
มีใช้อันนี้ก็ใช้อันนี้ไปก่อน
อืม
ใช้ไม่ได้ก็ค่อยซื้อใหม่
อืมเปลี่ยนใหม่ไป
อันไหนใช้ได้ก็เก็บไว้
ครับ
อืม
อันไหนใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไป
ครับ
อืม
เกี่ยวใช่ไหม
อืม
อ่ะ ข่าวต่อมา
เหมือนมันมีอะไรมาขวางทางการหายใจของผมมากๆเลยตอนนี้
จูนไหมจูนไหม
เอาอะไรมาอุดไว้อะ
เรื่องต่อ
ไม่คืนเคงเลยไม่ไหวจริงๆบอกเลย
มานะครับ
ผมนี่อย่าเอาหัวมงดินเลยทีเดียว
ผมนี่ลุกไหม
ผมนี่ขึ้นเลย
ผมนี่ไม่ขึ้นฮะแต่น้องผมนี่ขึ้นฮะ
ทำไม
อ่ะ
ถ้าเจอข่าวเนี่ยผมว่า
ทุกคนต้องยืนขึ้น
ผมนี่ลุกเลย
ครับ
เป็นเรื่องราวของ CEO ใหญ่ของทาง Apple
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือทิมคุกหลายๆคนก็รู้จักกันดี
โอ้โหใช่
นะครับหลายคนสงสัยว่าทิมคุกเขาเคยติดคุกมาเลยไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ชื่อแล้วนะ
เขาเป็นกุ๊กฮะ
ครับ
เขาเป็นกุ๊กอยู่ที่กระดองเบอร์
CEO ของทาง Apple นะครับทิมคุกเนี่ยเขาออกมาเขียนในบล็อกส่วนตัว
อ่า
นะครับ ในบล็อกของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเกย์
บล็อก
เฮ้ย
ลุกไหม
ลุก ลุกหรือรับอ่ะ
โห ไม่รู้อะดิ
อืม
ลองก้มเก็บสบู่ดูดิ
โอ้สบู่ตกกันดี
<laughs> นะครับ
<laughs> ล้างตัวลอยนะเจ๊
เขาออกมาบอกว่า
ดีนะเราไม่เป็นสบู่ก้อน
เป็นเกย์นี่ก็คือเดี๋ยวหลายคนไม่เข้าใจว่าเป็นเกย์คืออะไรก็คือรักร่วมเพศนั่นเองเหมือนอย่างที่อุ้ยเป็น
ครับผม
น่าจะไม่มีใครไม่เข้าใจแล้วแหละ
นะฮะ นั่นน่ะสินะครับ
โตๆกันป่านนี้แล้วล่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นเกย์มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ฮะ
อุ้ยอะนานยังพอๆกับเขาปะ
เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเอง
เพิ่งนึกออก
ครับ
มันพูดยากนะไอ้เรื่องแบบนี้
<laughs> เพิ่งนึกออกด้วย ใช่บางทีไม่รู้ไง
ใช่บางคนไม่รู้ตัวเองไง
บางคนเนี่ยไปเหยียดเขาไปหยามเขาไปดูถูกเขา
อืม อืม
ไม่ดีนะไม่ดี
ครับ
การที่จะเป็นแบบนี้ได้ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นนะฮะ
ฮะ
ใช่
บางทีเป็นบางทียังไม่รู้เลยด้วยซ้ำไป
ใช่
ใช่ใช่
เป็นของมันเองนะครับไม่ใช่ว่า
ครับ
มันเป็นอุบัติเหตุอะ
ไม่ใช่เทรนไม่ใช่อะไรนะฮะ
อืม
เข้าใจไปด้วยนะครับ
เออ
เขาไม่ได้อยากเป็นหรอก
ครับ
แต่เขาก็อยากจะเป็นเนาะ
อ่ะทีนี้
แค่นี้เองเหรอ
ครับ อ่า
คือเขาเปิดเผยมาแล้วล่ะ
เนื้อหานิดนึงเอาเนื้อหานิดนึงที่เขาออกมาพูดนะครับเขาก็บอกว่า
เออใช่นิดเดียว
ผมเนี่ยภูมิใจที่ผมเป็นเกย์
อืม
ผมถือว่าการเป็นเกย์เนี่ยมันเป็นหนึ่งของขวัญที่เยี่ยมที่สุดที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับผม
มันสุดยอดเลยว่ะ
ครับแล้วก็ในบทความเนี่ยทิมคุกก็ไม่ได้เน้นถึงปัญหาส่วนตัวว่าเขามีปัญหากับใครหรือเปล่าในการที่เขาเป็นเกย์
อืม
แต่เขาบอกว่า คืออ้าวหาไม่เจอเหมือนที่
แต่เขาเป็นคนเขา
ไหนเลยว่ะ
นี่เป็นคนเล่นขี้
ไม่ใช่ แต่เขาเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมกันในสังคมจะเป็นเกย์เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นกระเทยกระตุ๊ดอะไรก็
อ่า ครับ
ความเท่าเทียมกันในสังคมมันมีเหมือนกันเขาเน้นในตรงนั้นมากกว่านะ
อืม
อืม
ครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนสัญชาติไหน
อืม
นะครับรสนิยมทางเพศก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือ นั่นแหละความเท่าเทียมกันในสังคมเขาเน้นตรงนี้
อ่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่
มากกว่าที่จะยืนหยัดอยู่ได้
คือก็ออกมาประกาศว่าเฮ้ย
เขายอมรับอ่ะเขาออกมาเปิดเผย
เป็นเกย์แล้วไงอะไร
เป็น
อ่ะ
ประมาณนั้น
เกย์แล้วไงกูก็รวยนะ
ใช่
กูก็ทำอะไรได้มีความ
เออ
ใช่ทุกอย่างก็ทำได้
สามารถนะ
อืม
เหมือนเดิม
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับการทำงานอยู่แล้วนะ
จริงๆก็จริงๆจริงๆถามว่าคนไปใช้ Apple จะเป็นเกย์ตามไหม ก็ไม่แน่นะ
เออว่ะใช้ได้ทุกคน
สองฝั่งเลยเว้ย
อืม
บางทีพูดไปว่ามั่นใจว่าไม่เป็นหรอก
อืม
อืมจริงๆ
ก็ไม่แน่นะฮะผมโต
ใช่
อืม
ไปอายุ 40-50 อาจจะเพิ่งไปอยากเป็นตอนนั้นก็ได้
ใช่พวกนี้มันเข้ามาได้
อืม
บางทีมีอะไรมาสะกิดต่อม
บอกแล้วมันอุบัติเหตุ
บางทีแบบตอนม.4 ม.5 เคยเป็น
จริงๆเยอะแยะข้างนอกอ่ะ
พอขึ้นปีหนึ่งปุ๊บหาย
เออ
มีลูกแล้วเพิ่งมารู้ว่าตัวเองเป็นเยอะ
ก็ไม่แน่
ใช่
แยะ
ใช่
เยอะครับ
มันไม่ยากไม่ยากการจะดูไม่ยากดูจากคนที่เอาประสบการณ์จริงมาเล่า
ครับ
ใช่
นะครับ อ่ะ
ผีเห็นผีไงเขาเรียกว่าผีเห็นผีไง
บางทีของแบบนี้มันเลิกกันได้ พอดีพ่อแม่ผมพาไปที่ถ้ำกระบอก
เฮ้ยเลิก
อันนั้นมันเลิกยา
กอกยา2 ทีหาย
<laughs> อ่ะ
พริ้วเลย
อืม
ข่าวต่อไปฮะเป็นข่าวเกี่ยว YouTube นะว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมเล่นวิดีโอระดับ
ครับ
60 เฟรมต่อวินาทีได้แล้วครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
ฮะมาตามสัญญาครับที่
อืม
YouTube ได้บอกไว้เมื่อต้นปี
ครับ
กับฟังก์ชัน 60 เฟรม per sec
ครับ
ที่จะเพิ่มความลื่นไหลและภาพที่เนียนยิ่งขึ้น
อืมเด็ดต้องแรงด้วยเด็
โดยล่าสุดนะฮะ YouTube ได้ทดลองปล่อยคลิปวิดีโอตัวอย่างที่มีความละเอียดระดับ
ฮะ
HD High Def
อืมอืมอืม
1080p
ครับ
60 เฟรม per sec ออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว
อืม ครับ
นั่นก็คือเป็นคลิปการเล่นเกม Mario Kart 8 World Record
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยจะรองรับการชมผ่านเบราว์เซอร์ Chrome เท่านั้น
อืมอืม
สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันจะลื่นเปลื้อนขนาดไหนฮะลองได้จากตัวอย่างเกม
ครับ
Mario Kart 8 ท้ายข่าวของเราได้เลย
อืม แม่นวันนี้แม่นเว้ย
นั่งอ่านตั้งแต่10 โมง
เมื่อคืนซ้อมอ่ะ
อ๋อซ้อมอ่านข่าว
ตบตั้งหลายชุดไม่ใช่ไม่ใช่สนุก
<laughs> วันนี้แม่นนะวันนี้แม่นนะไม่หลงบรรทัดด้วย
ไม่ใช่หรอกโอ้ยมันเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วไงปริ้นแนวนอนเลยจะได้ไม่
<laughs>
เมื่อก่อนเป็นแนวตั้ง
ไปไปไป้
โอ ยก่อนแม่งแนวตั้งปูแม่งนั่งไม่สองสามเดี๋ยวนี้แนวนอนครับ
ไปยาวๆเลยนะ
ข่าว 3-4 บรรทัดจบ เราง่าย
<laughs> เออ
แม่งเพิ่งมาฉลาดอ่านมาเป็นปี
อ่ะ
ฮะข่าวเราไป
มา
ปล่อยผ่านไปเถอะเรื่องนี้
ต่อกันเลย นะครับนี่ก็เพิ่งฉลาดเหมือนกัน อะไรวะ
เอา
อ่ะเขาขึ้นหัวข้อมาค่อนข้างนี้น่าสนใจ
ครับ
ฮะ
นะครับสำหรับ Instagram
อืม
โอ้
นะครับ ผมมั่นใจว่าคนไทยเล่นกันเยอะ
ใช่
โดย
แน่นอน
ใช่
เฉพาะ
โตเร็วมากนะ
ดารานักแสดงศิลปิน
อืมอืม
นะครับรวมไปถึงคนที่ติดตามดารานักแสดงเอง
ครับ
ใช่
แล้วก็คนที่มีร้านนะครับผ่านโลกโซเชียล
อ่า
ร้านค้าผ่านโลกโซเชียลก็จะใช้ Instagram กันเยอะ
ครับ
ครับ
หรือที่เรียกง่ายคือว่า IG
ฮะฮะ
IG
ก่อนหน้านี้ฮะเราจะเห็นว่ามีการโฆษณาที่แฝงเข้าไปอยู่ตามหน้าฟีดของตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ของเราเนี่ย เป็นโฆษณาในแบบของรูปภาพ
ภาพนิ่ง
ฮะฮะ
ซึ่งเคยมีมาแล้ว
ฮะ
นะครับแต่ณตอนนี้ครับ Instagram จัดใหญ่จัดหนัก
อืม
เหมือนกับว่า ค่อยๆค่อยๆแบบสอดแทรกเข้ามา
อ่
ค่อยๆ
แบบ
า
ซึมเข้ามานะฮะ
ค่อยๆซึมอ่ะค่อยๆซึมซาบเข้ามา
ซึ่งสิ่งที่เขาใส่เข้ามาให้ตอนนี้มันเป็นโฆษณาเหมือนกัน
ถูกต้อง
วิดีโอแล้วล่ะ
แต่เป็นโฆษณาในรูปแบบของวิดีโอแล้ว
อืม
นะครับซึ่งความยาวของโฆษณาเนี่ย จะไม่เกิน15วินาที
ก็เท่ากับ
โอ้โห
user ทั่วไป
YouTube เลย
ใช่
เท่ากับ user ทั่วไปที่เวลาอัพวิดีโอขึ้น
สบายดี
IG เนี่ยมันก็ 15 วิเหมือนกัน
คน
แล้วเขาบอกว่าจะขึ้นที่ฟีดของคนทุกคนนะครับ
นั่นน่ะดิ
โอ้โห
ของทุก user นะฮะ
มันกว้างกว่ามันกว้างกว่า
อ่าเริ่มแล้วล่ะ
YouTube อีกนะ
แต่ตอนนี้ฮะแบรนด์ที่มาทำโฆษณาก็มีดิสนีย์
อืม ครับเริ่มมีแล้ว
อืม
มีลังโคม
เริ่มมีแล้ว
โอ้ลังโคม
ครับ
Activision
ฮะ
ครับ
นะครับก็มีประมาณนี้
ฮะ
ซึ่งตอนนี้แบรนด์ที่กล่าวไปเนี่ยมันจะเป็นแบรนด์ของต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อืม
นะฮะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ user ไทยได้เห็นบ้างหรือยังแต่ผม
อืม
ไกลๆนี้แหละ
ยังไม่เห็นนะ
ใช่ใช่
ฮะแต่ก็ไม่แน่ครับอีกหน่อย
อีกแป๊บเดียวอ่ะ
แบรนด์ของไทยยาสระผม
อืม
อ่า
G-View
GVO อะไรอย่างนี้
ถ้าไม่อยากให้ Computer คุณมาหาจุกจิกกุนใจอาจจะขึ้นมาหน้า IG ก็เป็นได้
อาจจะไม่เห็นที่ฟีด
อืม
Instagram
ครับ
ครับ
แทรกเข้ามาเลยครับฟีดของเราเนี่ย
ฮะ
ออโต้ปุ๊บขึ้นมาเลย
อ่า
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้คนเล่นเยอะนะครับแล้วก็คนที่เป็นพ่อค้าที่ขายใน
แม่งไฟบังคับเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
IG โอ้โหค่อนข้างที่จะ
เยอะ
สร้างรายได้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญมีการหลอกการโกงกันค่อนข้างเยอะต้องระวังนิดนึงนะครับผมเป็นคน
อืม
แต่เขา
หนึ่งที่ติด
ที่โกง
IG นะ ครับ
อ๋อคุณที่เล่น IG ครับ
เล่นชอบเล่น IG
ครับครับ
กำลังจะชงไง
บางทีมันก็ไม่แน่เนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะมาแบบว่า สไลด์ผ่านไปได้เลยหรือเปล่าหรือว่าพอสไลด์มาเจ
อืมอืม
ต้อง
อ
skip ได้ไหมอะไรไหม
หยุดอ่ะ
ต้องรอไหม
อ่า
15 วิเลยหรือเปล่าหรือว่าต้อง
โอ้โหถ้ารอนี่โคตรเซ็งเลยนะ
skip ได้อะไรได้อันนี้ก็ไม่แน่
คือถ้ามาแล้วปุ๊บ ต้องรอเนี่ยโอ้โหกิน 3G เลยนะ
โอ้โห
เละเทะ
กินพื้นเออ
เละเทะเลยครับบอก
ใช่
เปลืองอ่ะก็เปลืองใจเลยอ่ะ
ตรงวิดีโอ 15 วิ
ใช่ เพราะว่า
เสียเวลาอีก
ข้อมูล Data ของผมที่เล่น 3G เนี่ย IG เนี่ยจะกินเยอะมากเลยในแต่ละเดือน
อืม
ถ้าเขาทำเป็นแบบการ setting ให้มีการเปิดปิดได้
โอ้โหอย่างนี้ก็
ว่าโชว์หรือไม่โชว์อะไรเงี้ย
มัน
ก็ถ้า
ว่าเขาไม่น่าทำหรอกถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขา
ก็ไม่แน่ไง
ก็
มาทรง
เพราะว่า
คนผ่านอืม
นี้แล้ว
บางทีการโชว์ banner เป็นวิดีโอแบบเนี้ยบางทีคนใช้อาจจะเลิกใช้เลยนะ
อืม ใช่แม่งเหมือนแบบ
รำคาญละ
จริงจริง
บังคับเลยอ่ะ
จริงจริง
ถ้าบังคับให้ดูเนี่ยผมว่า ความนิยมลด
อืม
แน่นอนอ่ะ
นะครับ
เหมือน OverclockZoneTV ไง
ครับ
ไปบังคับให้เขาดูทีแรก 20,000 วิว
ตอนเนี้ย
เหลือ 2,000
ผมจะพูดตลอดนะครับว่าถ้าอยากดูก็ดูถ้า
ครับว่า
อืม
ชอบใจก็ดูถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
ทำ ครับ
อืม
แค่นี้
เป็นไงผลกระทบ
ปรากฏว่าคนชอบทั้งนั้นเลย
อืม
นะฮะ
คนชอบใน20,000
คนเกลียด
เป็นล้านอ่ะ
อืม
เว้ยข่าวนี้ก็ยาวนะ
ครับ
ขออีกสัก2 นาทีได้ไหม
ยาวเพราะเราเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
อืม
นะฮะก็ใครที่จะติดตามพวกเราก็ follow เข้ามาได้นะครับที่
ครับ
DJ Boy 955ว้ายคนละคนกัน
ที่จริงเราน่าจะมี IG มั้งนะ
ไม่มีคนนั่งนี่ไง
สมมุติว่าเขาถ่ายกันเป็นแบบเป็นวิวสวยเป็น hobby สวยเป็นของเล่นสวย
อืม
เราก็ถ่ายแบบคอมสวยๆเนี่ย
เออ
มีของอะไรใหม่
การจงกระจอ
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวนะ
ทำไมเราไม่ทำ
อืม
เอาเครื่องมาสักเครื่องให้ผมเนี่ยใครสนับสนุนมาก็ได้เดี๋ยวผม
ใช่
อัพรูปขึ้นทุกวันอ่ะ
อัพรูปแล้วก็ sharp by สมมุติซัมซุง S5 S5 Plus อะไรเงี้ยก็ใส่ไป
อืม
มา ASUS Zenfone อะไรก็ได้มา
ได้หมดนะ
เดี๋ยวผมใช้เอง
นะขอ2เครื่องครับผมด้วยเครื่อง
อุ้ยมีสามนี่
เดี๋ยวผมจะ
มีสามคน
อ๋อเอาอุ้ยเอาไปถ่ายคอม
อืม ถ่ายอย่างอื่นนั่นแหละ
ผมบอกเลยคนนี้เด็ก
ถ้ามีส่งมาจะเอาไว้ใช้อัพ IG โดยเฉพาะเลย
ครับ
ใช่
นะครับ อัพแบบ product ใหม่ๆ
ใช่ใช่
ครับคลิปใหม่
LG ก็ได้เนี่ยผมจะเล่าถึงข่าว LG เนี่ย
ได้จัดมาเลยครับจัดมาเลย
LG ก็ได้นะ LG ก็ใช้ดีนะตัว
ๆครับใช่
Nexus เก่าๆที่ไม่ค่อยขายไม่ออกก็มาก็ได้
อืม
เฮ้ยเอาตัวใหม่ไปเลย
อื
LG ใจ
ตัวใหม่
ม
กว้าง
โมโตไง
อ๋อ
LG ตอนนี้เรื่องเล่าข่าวเลย นะครับเขาออกโชว์เทคโนโลยีหน้าจอรุ่นใหม่
ฮะ
เขาบอกว่ามีความบางค่อนข้างที่จะ
ความบางขึ้น
บางมาก บางประมาณ
ขอบความบางนี่คือขอบของจอ
ใช่บางประมาณ
อืม
0.7 มิลลิเมตรอ่ะ
เรียกได้ว่าเสียวกันเลยทีเดียว
ครับ ไม่ได้ทราบกันดีนะครับว่า LG เนี่ยผลิตจอภาพออกมา
0.7 นี่ไม่เท่าไหร่นะ
ฮะ
อืม
ถ้าโอกาโมโต้นี่ 0.003 เลยนะ
โอ้โห
ใช่ มีอยู่
บางแบบ
กล่องนี่สะท้อนแสง
เรืองเลยนะ
อืม
ถ้าเป๊ะขึ้นมาเนี่ยเละ
อืม
โทรศัพท์ ทาง LG Display นะครับเขาออกมาโชว์ตัวจอภาพบางที่สุดในโลกเนี่ยแหละอย่างที่ผมเล่าไป
ครับ
0.7 มิล
ใช่นะครับแล้วก็ว่ากันว่ามีผู้ผลิตหลายๆแบรนด์
ที่ใช้ของเขา
สนใจแล้ว
อืม
แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมาลงในสมาร์ทโฟนหรือในแท็บเล็ตอื่นๆต่อไป
ใช่เพราะเขาผลิตจอให้หลายเจ้านะ
นะครับแล้วก็ เขาบอกว่า หน้าจอดังกล่าวเนี่ยเอาไปลงบางรุ่นแล้ว
อืม
รุ่นนั้นเนี่ยมีหน้าจอขนาดประมาณสัก 5.3 นิ้วนะครับ
ครับ
อืม
ความละเอียด Full HD
อืม
สร้างขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Neo Age
New Age
นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Advanced In-Call Touch
อืม
ที่ลงในตัวหน้าจอบางๆอันนี้แหละ
ครับ
อ่า
นะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้มีหลายแบรนด์เริ่มสนใจที่จะใช้จอตัวเนี้ย
ครับ
ครับ
ลงไปในสมาร์ทโฟนของ
อืม
แบรนด์ของแต่ละคนนั่นแหละ
ครับผม
จะเล่าให้งงทำไมวะ เว้ย นะฮะแบตจะหมดด้วยนะครับก็ใครที่มี
อืม
power bank นะครับส่งเงินเข้ามาได้นะครับแบ
ก็ส่งมา
โอ้โห
ตเราจะหมด
นี่เหมือนเรื่องหมาที่บอกโดนข่มขืนนะ
ก็
<laughs>
ส่งกันเข้ามาครับส่งมาสิ่งของก็ได้เงินก็ได้
ใช่
ขนมนมเนยดอกมงดอกไม้ส่งมาให้กำลังใจเราก็ได้
เสื้อ
ครับ
ผ้า
นะที่อยู่เราก็ขึ้นตามนี้
ครับ
นะฮะส่งกันเข้ามา
ใช่ใช่
ถึงใครก็จ่าหน้าซองกันให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่มาถึงปุ๊บจะต้องแย่งกันอีกนะฮะ
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
<laughs>
ถึงไอ้ก็ไอ้นัดก็นัดอุ้ยก็อุ้ยไป
ครับ
เออ
จะได้ไม่ต้องตีกัน
ครับ
ครับ
นะครับ
ยังไงเราก็ไปขายแบ่งกันอยู่แล้วเรื่องเงิน
อืม ใช่ใช่
ที่สำคัญเนี่ยเงินเนี่ยเวลาส่งมาก็จ่าให้มันชัดๆว่าถึงใคร
ครับ
นะฮะจะได้ไม่ต้องตีกัน ไอ้ของกินของใช้นั้นบางทีไม่ค่อยอยากได้
อืม
อยากได้เงินมากกว่า
<laughs> เออ
เราจะโดนกันเนี่ยเขาบอกตลกโปกฮา
อืม
ครับ
อันนี้คือข่าวหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้ตั้งนานแล้วครับ
ปิดเลยครับ
<laughs> โอเคครับผู้กำกับบอกว่าข่าวหมดแล้วปิดเลยไม่ต้องเล่นละ
ครับ
ไอเราก็มีเรื่อง กิจกรรมนะครับแจกการ์ดจอสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีผู้โชคดีไปแล้ว
อ่าอ่า ใช่
นะครับแล้วก็ผู้โชคดีท่านนั้นก็โอ้โห อยากเห็นหน้าเหมือนกันนะเขาตอบแล้วสร้างเรื่องสร้างสตอรี่ขึ้นมา
อืม
คือพูดง่ายๆก็คือเป็นตุเป็นตะ
ใช่ใช่เราก็ต้องให้เขาแหละนะครับเพราะว่าคน
ครับ
ต้องช่วงประชาขนาดก็ต้องให้แล้วล่ะ
อื่นๆถ้าพูดกันตรงๆก็ มันแลดู
ง่ายเกินไป
พื้นไปนะครับจากกรรมการทั้งหมด7คนที่เราดูเนี่ยนะฮะ
อืม
กรรมการมีใครบ้างฮะ
ก็มีพวกเราเนี่ย4คน
ครับ
เนาะ
นะครับ1 2 3
แล้วก็มีโจอี้
ครับ
4 ครับมีโจยบอยมีสแตม
บอย มีสแตม
มีพี่ก้อง
มีพี่ก้องพี่
มีพี่ก้อง
คิมใช่
คิม ครับ
สบายแล้ว
ครับ
จะหันไหม
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีที่ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมครั้งต่อไปแน่นอนเรามีของใหญ่มาแจกอีกแน่นอน
ครับ
ครับ
อืม
นะครับก็อย่าลืมติดตามกับพวกเราที่ overclockzone.com แล้วก็
ครับ
OverclockZoneTV
Facebook ครับ Facebook ฝาก
ครับ
Facebook นิดนึงฮะ
แฟนเพจ Facebook OverclockZone
เฟสเฟ่
search เลยครับ Overclock Zone
แล้วก็ YouTube ครับที่ User Channel OverclockZoneTV
เฟสเฟ่
ครับ
ฮะ <laughs> นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
อีกอันหนึ่งฮะ
ก่อนจากกันไปก็จะขอฝากสุภาษิตหน่อย
ฮะ
ว่า
ว่า
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย แชร์ Wi-Fi ให้เพื่อนท่านเล่น
โอเควันนี้ลาไปก่อนขอบคุณท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
แล้วเมื่อกี้ไอจะฝากอะไร
อ้าว
อ๋อ
เอาใช่เหรอ
จะพูดแล้วหน่อยไม่พูดแล้ว
โดนบทซะ
เจอ Wi-Fi ให้เจอ Wi-Fi นี่กิบเลย
กบเลยนะ
ยังไม่แตะ
เป็นไร
โดนมา